ใครเอ่ยไปลูกออกไปนอกไปออกไปข้างนอกไปไปไปออกไปข้างนอกไปลูกไปนะ ไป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 ออกไปข้างนอกนู่นไปเร็วลง ลงไปในคูนู่นไปเร็ว ไปไปไป ไปเลยไปเลย ไหนแล้วล่ะ ไปทางนู้นเหรอ
โอ้โหลิ้นยาว
ไปดูไปไปไปข้างนอกไป ไปลงข้างล่างนู้นไปนู่น
ไล่อยู่ได้โถ
ไปค่อยๆไปค่อยๆไป นะ ไม่ตีไม่ตี น้องค่อยๆไปลูก ไป ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปไปทางนู้นนู้น นู้นทางนู้นทางนู้น ทางนู้นนู่นทางนู้นไปนะ ไปทางนู้นนู่นนู่นนู่น ทางนี้ลงไม่ได้ทางนี้ไปทางนู้นนู่น
เราจะพยายามให้มันไม่ลงถนนเดี๋ยวรถเหยียบมัน
ไปทางนู้นไปนู้น อย่าไปกลางถนน ไปทางนู้นลูกไปไปนู่นเลยไปทางนู้นเลย นู่นนู่นนู่นไปไปนู่นเลย
ท่อน้ำไป
ไม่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 ทางนู้นทางนู้นทางนู้น ไปทางนู้น น้องอ้อยอย่าอย่า น้องอ้อยเดินมาทำไมลูก ไปไปไปทางนู้นไป ไปที่สวนนู้น ไม่เอาไม่เข้า
ไม่เอาจะจะเข้าร้านทำไมจะเย็บกางเกงเหรอ
อ่าจบเลยเข้าร้านกูเลย ไปไปลงรูนู่นไปเร็ว
ไปก็ได้ว่ะ โอ้
ร้อนก็ร้อน
ได้แต่ก็ได้ไปกดตังค์
เอาเอาสรุปแวะไปกดเงินที่ธนาคารออมสินเหรอเนี่ย
หนูหนูแวะไปกดตังค์แป๊บนึง